ท่านสมณะมาย่อยย่อยธรรมะกันเนี่ยค่ะเป็นรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากเลย เพราะว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนก่อนที่จะได้มาเข้าค่ายออนไลน์นะคะปิ่นก็ ติดตาม ฟังธรรมพ่อครูเนาะแล้วก็ฟังธรรมอาจารย์หมอเขียว ส่วนใหญ่ก็ฟังอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ฟังพ่อครูกับอาจารย์หมอเขียวเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคิดว่า
<laughs>
พอบางครั้งจะไว้มาฟังท่านสมณะในวิปัสสนาข่าวบ้าง หรือว่ารายการ อื่นๆ อย่างพุทธศาสนาตามภูมิบ้างเนี่ยสองสองรายการเนี้ยบางครั้งก็จะเข้ามาฟัง แต่ว่าจะฟังเป็นบางครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ปิ่นคิดอย่างนั้น ตอนนั้นมันมันมันยังโง่อยู่แต่ยังไม่รู้ว่าโง่เนาะยังยังมิจฉาทิฏฐิอยู่ค่ะ ก็ ก็คิดว่า อ่าท่านก็เทศดีกันอยู่ แต่ว่าเราไปฟังอาจารย์กับพ่อครูก่อน เพราะว่าพ่อครูนี่คือ อ่าท่านเป็นรวมใช่ไหมคะท่านพูดแบบอ่าครอบคลุมแล้วอะไรเงี้ยเราไปฟังท่านแล้วทำไม่ได้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า เออก็เลยยังไม่ได้มาฟังเต็มที่หรือว่าโดยเฉพาะท่านสมณะมาย่อยกันย่อยธรรมะกันนี่ปิ่นก็ไม่ค่อยจะฟัง จนช่วงค่ายออนไลน์เนี่ยปิ่นแม่เป็นแรงเหนี่ยวนำนะคะ แม่มาก่อนมาค่ายอุโบสถศีลกับพี่ชาย ก็เลยเอ๊ะปิ่นก็นอนนอนดึกตื่นสายไม่สบายก่อนหน้านั้น แล้วก็เลยพักยาวค่ะ ทีนี้ก็เอ๊ะเราก็น่าจะไปบ้างนะ อยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรปิ่นก็เลยเข้ามานะคะพอเข้ามาแล้วพอมาฟังท่านสมณะย่อยเริ่มจากที่ช่วงเช้าก่อนนะคะ ท่านสมณะแสนดินอ่ะ ก็พอยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งเกิดปัญญา แล้วก็ได้สมาธิมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเมื่อก่อนเราไม่มาฟังสักทีเนี่ยทำไมเราป่านนี้ อะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเออเราน่าจะมาตั้งนานแล้วนะเมื่อก่อนทำไมเรา อะไรเงี้ย ค่ะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ จริงตอนนี้ปิ่นฟังรายการท่านสมณะสิกขามาทุกรายการเลยค่ะปิ่น ฟังไม่ทันสดก็จะฟังย้อนหลังรู้สึกว่าได้สมาธิถี่แล้วเราทำให้เรารู้หลักการปฏิบัติที่ย่อยลงมาได้ตามลำดับจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะรู้เป็นความรู้ใช่ไหมคะแต่ว่าภาคปฏิบัติเราไม่มี หรือว่ามีก็ไม่ได้เป็นไปตามลำดับ พอหลังๆมาก็ยิ่งยิ่งทำให้เราฟังธรรมะเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองได้ เป็นลำดับขั้นตอนมากขึ้นเห็นมรรคเห็นผลมากขึ้นนะคะจากที่เมื่อก่อนก็ทำแบบมั่วๆทำแบบ น่าจะเรียกว่ากดข่มอะไรแบบนั้นนะคะไม่มีลำดับอย่างน่าอัศจรรย์อย่างที่พ่อครูท่าน ได้เทศมาช่วงหลังๆนี่ท่านก็จะมาเน้นเรื่องนี้มากเลยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ จรณะสิบห้าวิชาแปดนี่เมื่อก่อนนี่ปิ่นก็ฟังผ่านผ่านหูแต่ว่าไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ฟังเข้าใจบ้างแล้วก็เริ่มมาทำ เริ่มมาทำบ้างแต่ว่ามันก็ยังต้องเติมสมาธิหรือว่าเติมปัญญาจากท่านสมณะสิกขามาจากพ่อครูอีกมากเพราะว่า มันยังไม่ได้แววไวมากขนาดนั้นนะคะมันก็ต้องค่อยๆมันก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามีความก้าวหน้า อ่ามากขึ้นค่ะ ค่ะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าได้ประโยชน์จากการที่ท่านสมณะสิกขามาได้มาย่อยธรรมะค่ะ
อ่าอยากจะเสริมตรงนี้ที่คุณปิ่นพูดนะว่า คืออย่ามองข้าม มองข้ามการฟังจากผู้อื่นแม้ว่าเป็นบุคคลที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความ ใส่ใจเท่าไหร่นะ แต่ไม่แน่ บุคคลเหล่านั้นอาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในแง่มุมบางแง่บางมุมที่พยายามทำความเข้าใจไม่เข้าใจแต่พอมาฟังคนนี้เออแง่มุมนี้เอ๊ะยกตัวอย่างนี้เอ๊ะเข้าใจนี่ มันไม่แน่ หลายๆเรื่องเนี่ยบางบางบางอย่างในเรื่องนี้ฟัง เอ่อฟังแล้วฟังอีกเนี่ยในในบุคคลเนี่ยนะฟังก็ไม่เข้าใจไปไปมาฟังคนนี้เออเรื่องนี้เอ๊ะทำไมเราเข้าใจเพราะบางทีการพูดและการยกตัวอย่างมันใกล้เคียงกับเรามากเลยพอสื่อมาปุ๊บอ๋อเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยได้ นะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องพยายาม ถ้ามีโอกาสมันก็พยายามฟังหลากหลาย อาจจะได้แง่มุมนี้แต่ก่อนเนี้ยติดไม่ค่อยจะเข้าใจอ่ะพอฟังนี้โอ้โหชัดเลยเรียกว่า มันมัน สว่าง <laughs> อย่างเงี้ยนะสว่างเลยเนี่ยมันไม่แน่ อันเนี้ยอยากจะอยากจะยกเทียบว่า มันเป็นเรื่องเนี่ยมาประทับใจพุทธพจน์นี่นะ สุดสูสังและไปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ตรงเนี้ย ฟังด้วยดีนะใครก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ นึกถึงเนี่ยอะไรนะที่เขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยนะ อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องไม่รู้ว่าเรื่องของโชคลางเรื่องของอะไรเนี่ยนะจิ้งจกทักเนี่ยให้ฟัง โอ้เหรอเออจิ้งจกทักก็ฟังนะมันเหมือนกับเป็นอะไรที่เหมือนกับอ่านแง่ไม่ดีหรือไงไม่รู้ทักแล้วก็ต้องอย่าไปทำอะไรอย่าออกนอกบ้านนะเนี่ย อันนี้อันนี้เอาประโยชน์จากการเทียบนี้ว่าจิ้งจกทักต้องฟังแต่ตอนนี้นี่คนมาทักมาอะไรเนี่ยนะเป็นคนนี่ อ่าเป็นระดับ สัตว์ที่เหนือกว่าจิ้งจกพอจะมาพูดอะไรแล้วก็ฟังอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าจิ้งจก <laughs> ก็เสริมเสริมประมาณนี้แล้วกันนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ